และนี่ไม่ใช่รถตู้ธรรมดา แต่นี่คือรถตู้ฉบับคน VIP นี่เห็นไหมนี่บอกเลยว่า สวยหรูดูแพงมากๆ VIP สุดๆ อยากไปเที่ยวนะ จัดเต็มสบายๆ คือด้วยทำไมต้องมาเปิดข้างในก่อนรู้ไหมเพราะเนี่ยมันพิเศษจริงๆ ทุกคนคะไม่ว่าจะเป็นเบาะที่เป็นเบาะ VIP แบบนี้นะ ไม่ได้เบาะ VIP แค่ข้างหลังนะ แต่ข้างหน้านี่คือบอกเลยว่า ฉ่ำๆเลยคุณนา คันนี้นะมีแอร์ไมโครบัสด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องเสียง เครื่องไฟเนี่ยจัดเต็มยกสูบแบบนี้เลยทุกคน คุณจะมันไปพร้อมกับเสียงเพลงเสียงดนตรีที่แบบมันเร้าใจมันเร้าจิตอะไรอย่างนี้ทุกคน แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวหน้าจอที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนได้นะคะ ซึ่งอยู่บริเวณข้างหน้าเลย เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 600,000 เองทุกคน 669,000 ได้ขนาดนี้อ่ะทุกคนคะอยากได้แบบนี้แล้วรออะไรคะ เดี๋ยวมาดูข้างหน้าตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ แผงควบคุมทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะ ควบคุมไฟต่างๆนะคะ ม่านรอบคันแล้วก็ฟิล์มรอบคันเลยโอ้โห มา ไปค่ะทุกคน ภายใน VIP ขนาดนี้ภายนอกก็ต้องเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยละค่ะ เป็นรถยนต์ที่สวยมาก สีเทาสวยแล้วที่สำคัญคือเนี่ยรักษาง่ายดูแลง่าย ใครกำลังตามหาสีเทาอยู่นะคะ จัดได้เลยย้ำนะคะว่าเดิมๆทั้งคัน คันนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณ 150,000 กิโล ถ้าเฉลี่ยปีละก็ประมาณวิ่งปีละ 12,500 กิโลประมาณนั้นนะคะ เอาง่ายๆว่าปกติรถยนต์คันหนึ่งต้องวิ่งปีละประมาณอยู่ที่ปีละ 20,000 กิโล ซึ่งคันนี้ถ้าตกเฉลี่ยวิ่งละปี 12,500 กิโล แปลว่าคันนี้วิ่งน้อยมากวิ่งยังไม่ถึงเกณฑ์เลยเหอะเอาดีๆ แล้วคุณล่ะคะ อยากได้รถแบบนี้ไปขับหรือเปล่า แต่จีน่าบอกเลยนะว่านี่คือไมล์แท้ไมล์เดิม รถเราไม่เคยมีการกอไมล์ไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำทำสีใดๆมาก่อน แล้วก็ตรวจเช็คให้ 220 จุด รับประกันหลังการขายให้ซะด้วย แต่ไม่พอเพราะว่าเรามี Car Inspection มาตรวจสอบให้อีกด้วยค่ะทุกคน อ่ะว่ากันขนาดนี้แล้วมันจะสุดกันอยู่ที่ตรงไหนกันเชียว ใหม่มากดีมากขนาดนี้รถยนต์เพิ่งเข้าใหม่นะคะ อย่าลืมนะรีบเลยทำสัญญาได้ หรือว่าตัดสดก็ได้ หรือว่าจะเทิร์นก็ได้ เข้ามาหาที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันได้เลยนะคะ 600,000 เองแต่ได้ VIP แบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะ อ่ะมา